คนที่ติดเชื้อนี้จะหน้าตาดีขึ้น แล้วยิ่งคนที่หน้าตาดีอยู่แล้วยิ่งต้องระวัง เนี่ยฟังดูคล้ายเชื้อกระสือนะคะ แต่เป็นเชื้อปรสิตทอกโซพลาสมากอนดี โดยปกติเชื้อนี้จะอยู่ในอึแมว และจะแค่แพร่ไปสู่หนู แต่ตอนนี้มันได้พัฒนาให้แพร่มาติดคนได้แล้ว ฟังมาถึงจุดนี้อย่าเพิ่งวิ่งไปใช้มือเปล่าจับอึแมวนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วคิดดูอีกทีว่ามันคุ้มหรือเปล่า เพราะสิ่งที่คุณต้องแลกมากับการหน้าตาดีคือ โอกาสที่ลูกคุณจะหน้าตาเป็นแบบนี้ และการถูกควบคุมจิตใจ โดยครึ่งแรกของคลิปเราจะมาฟังผลต่อจิตใจก่อน และในครึ่งหลังเราจะมาดูกันว่า เชื้อนี้มันทำให้เราดูดีขึ้นยังไง และอันตรายต่อลูกขนาดไหน จากวารสารของ Royal Society B เผยว่า ผู้ที่ติดเชื้อจะเริ่มทำอะไรเสี่ยงๆ และไม่กลัวความล้มเหลว มันเลยเป็นข้อดีค่ะ ทำให้คนกลุ่มนี้กล้าที่จะลงทุน และก่อตั้งธุรกิจของตัวเอง แต่มันมีความเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ อาการทางจิตใจ บุคลิกภาพแปรปรวน รวมทั้งมีรายงานการคอต่อตัวเองของผู้ติดเชื้อนี้แล้วด้วย ถ้าคุณยังไม่เชื่อว่าเชื้อมันโหดขนาดไหน ลองดูที่คลิปนี้ค่ะ นี่คือหนูที่ติดเชื้อ จะเห็นเลยว่าแมวทำมันตก และนี่แหละคือโอกาสทองที่จะวิ่งหนีเอาชีวิตรอด แต่มันกลับไม่ทำแบบนั้น นี่เป็นเพราะมันถูกปรสิตควบคุมให้วิ่งเข้าหาแมว เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะถูกแมวกินแน่ๆ และแมวจะได้แพร่เชื้อนี้ต่อไปอีก ซึ่งก็น่ากลัวนะคะที่มันควบคุมหนูได้สมบูรณ์ขนาดนี้ เพราะหนูกับคนมีอะไรคล้ายกันหลายอย่าง จะเห็นได้จากการที่นักวิทยาศาสตร์เลือกใช้หนูเป็นตัวทดลองแทนคน ถึงตอนนี้จะยังไม่มีผลวิจัยที่แน่ชัดมากนัก แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าวันไหนมันจะวิวัฒนาการจนควบคุมคนได้สมบูรณ์ นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มจึงมองว่าเจ้าเชื้อนี้แหละอาจเป็นจุดกำเนิดของซอมบี้ แล้วถ้าวันหนึ่งคุณพบว่าคนรอบข้างกลายเป็นซอมบี้ แล้วคุณยังไม่ติดเชื้อ คุณจะเอาตัวรอดยังไง สัมผัสประสบการณ์ได้ใน Town Survival นี่เป็นเกมแนวกลยุทธ์ป้องกันซอมบี้ โดยคุณจะต้องขุดเหรียญทอง แล้วเลือกว่าจะนำเงินไปเสริมประตูให้แข็งแรงก่อน หรือจะซื้ออาวุธสู้กับซอมบี้เลย ไม่ว่าคุณจะเป็นสายตึง
ประตูจะพังแล้ว
โอ้ เราสามารถคลิกตรงนี้เพื่อถ่วงเวลาได้ โอ้ บอสไปแล้วต้องรีบซื้อปืน หรือสายมึน อุ๊ย คนนี้มีประตูมิติ เธอเราขออยู่ด้วย เดี๋ยวเราดูต้นทางให้นะเธอ อุ๊ย บอสมาทางนี้แล้วเธอ เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว เอ้า ตายเลย เพื่อนตาย คุณก็สามารถชนะเกมนี้ได้
อ้าวชนะเฉย
ข่าวดีในวันที่ 25-30 นี้ จะมีกิจกรรมแจกรางวัลสำหรับคนที่ชนะ จนติดแรง1ใน 10 ของโหมดไม่มีที่สิ้นสุด ดูสิขนาดพี่ไม่ใช่คนฉลาดยังติดแรงที่ 5 เลย รออะไรกันอยู่คะ ใครที่สนใจสามารถกดตรงนี้ได้เลย พี่เชื่อว่าน้องๆสุดฉลาดในช่องพี่จะต้องคว้ารางวัลได้แน่ ถ้ายังไม่ถูกเชื้อนี้ควบคุมนะ สังเกตง่ายๆสำหรับคนที่ติดเชื้อนี้ มันมักจะพยายามทำให้พาหะดูดีขึ้น เพื่อดึงดูดคนให้เข้าใกล้แล้วแพร่เชื้อต่อไป และนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่คนรูปร่างหน้าตาดีอยู่แล้วต้องระวัง ทางทีมวิจัยมองว่าเจ้าเชื้อปรสิตจะเลือกเหยื่อที่ทำประโยชน์สูงสุดให้กับมัน ซึ่งหมายความว่าการทำให้คนหน้าตาดีอยู่แล้วดูน่าดึงดูดยิ่งขึ้น จะทำให้มันแพร่เชื้อได้มากกว่า โดยที่บอกว่าหน้าตาดีขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากการคิดไปเองนะคะ นักชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยทัวคูของฟินแลนด์ ตีพิมพ์รายละเอียดของงานวิจัยว่า ได้ทำการทดลองในผู้ติดเชื้อปรสิต 35 คน เป็นชาย 22 คนและเป็นหญิง 13 คน เปรียบเทียบกับกลุ่มตัวอย่างที่ไม่ได้ติดเชื้อ 178 คน แบ่งเป็นชาย 86 คนและหญิง 92 คน จากภาพนี้ถ้าคุณสังเกตเงาที่พื้นหลัง คุณจะรู้ว่ามันเป็นการนำภาพผู้ร่วมทดลองมาซ้อนกัน เพื่อเปรียบเทียบอัตราส่วนใบหน้า พี่จะยังไม่บอกว่า A หรือ B คือกลุ่มที่ติดเชื้อ ลองคอมเมนต์มาพิสูจน์กันค่ะว่าฝั่งไหนหน้าตาดีกว่า ใช่ค่ะ A คือฝั่งที่ติดเชื้อ นักวิทยาศาสตร์พบว่ามันเข้าไปปรับใบหน้าซ้ายขวาให้สมมาตรกัน แสดงว่ารูปหน้าของผู้ติดเชื้อจะมีความสวยงามสมบูรณ์แบบมากกว่าคนทั่วไป สื่อถึงการมีสุขภาพและพันธุกรรมที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งดึงดูดใจเพศตรงข้ามนั่นเอง นอกจากนี้อาสาสมัคร 205 คนยังให้คะแนนสูงกว่ากับภาพถ่ายใบหน้าของผู้ติดเชื้อ โดยมองว่าพวกเขาดูแข็งแรงกว่า และมีเสน่ห์ดึงดูดใจมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ร่วมทดลองที่ไม่ได้ติดเชื้อ แต่ติดเชื้อนี้ไปจะไม่คุ้มแน่ ถ้าลูกของเราออกมาหน้าตาแบบนี้ เพราะในคนปกติบางคนก็จะไม่รู้ตัวเลยว่าติดเชื้อ บางคนอาจจะมีอาการคล้ายเป็นหวัดเล็กน้อย และจะหายได้ แต่สำหรับคนที่มีภูมิต้านทานต่ำ อย่างคนแก่และผู้ป่วย HIV อาจจะสู้กับเชื้อนี้ไม่ไหว อีกทั้งเชื้อนี้ก็ยังเป็นอันตรายต่อผู้หญิงที่กำลังท้อง และมันทำให้ทารกในครรภ์อาจมีขนาดตัวเล็ก ศีรษะโตจากโพรงสมองที่ใหญ่ขึ้น นอกจากนี้จะมีปัญหาในเรื่องการมองเห็น การได้ยิน และอาจถึงขั้นแท้งได้ คุณหมอจึงออกมาเตือนค่ะว่าห้ามผู้หญิงท้องตักทรายแมว แล้วเราต้องไล่แมวออกจากบ้านไหม คำตอบคือไม่จำเป็นค่ะ เหตุผลแรกคือถ้าคุณแม่เคยติดเชื้อนี้ก่อนท้อง ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันไว้แล้ว แต่ถ้าคุณแม่เพิ่งติดเชื้อนี้ครั้งแรกขณะท้อง มีโอกาสที่จะแท้งหรือทารกออกมาผิดปกติได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีแมวแล้วอยากมั่นใจในเรื่องนี้ อาจจะหาคนช่วยดูแลแมวระหว่างตั้งครรภ์ หรือถ้าจะเอาให้ชัวร์เลย ก็สามารถพาคุณแม่และแมวไปตรวจเลือดได้ ถ้าทั้งแมวและคุณแม่เคยติดเชื้อนี้ ก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการตักทรายแมวค่ะ เพราะมีวิธีอื่นที่คุณจะติดเชื้อนี้ได้อีก และนั่นคือเหตุผลที่ 2 เริ่มจากที่พวกเชื้อปรสิตจะใช้แมวเป็น host จำเพาะ ทำการขยายพันธุ์ในลำไส้ แล้วไข่ติดออกมาพร้อมกับอึแมว ซึ่งถ้าแมวของคุณอึลงดิน เชื้อนี้ก็จะแพร่เข้าสู่ร่างกายสัตว์ที่เป็น host กลาง เช่น หนู วัว ไก่ หมู คน หรือถ้าตรงนั้นมีการปลูกพืช เชื้อนี้ก็จะติดไปกับผักผลไม้ได้ ดังนั้นผู้หญิงที่ท้องอยู่ก็ควรจะกินเนื้อสุกและผักผลไม้ที่ล้างแล้ว และหลีกเลี่ยงการใช้มือเปล่าสัมผัสดิน แต่ก็ไม่ต้องแพนิคไปนะคะ เพราะ1 ใน 3 ของคนทั่วโลกติดเชื้อนี้แล้ว บางคนไม่แสดงอาการตลอดทั้งชีวิตก็มี ซึ่งถ้าไม่ไปตรวจเลือด เราก็ไม่สามารถมั่นใจได้ว่าเรามีภูมิต้านทานเชื้อนี้หรือยัง แล้วยิ่งคนที่อยู่ในเคสพิเศษเหล่านี้ ก็ยิ่งต้องป้องกัน รักใครหวังดีต่อใคร ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนนั้นดูนะคะ เพราะเชื้อนี้มีอยู่ทุกที่ ไม่ใช่แค่ทาสแมวเท่านั้นที่เสี่ยง